มะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของต้นไม่อยู่ครับ แอบถ่ายของเขาก่อน ดูครับ พันธุ์นี้รสชาติจะหวานนะครับ ลูกใหญ่มากด้วยนะ เดี๋ยวเทียบกับนิ้วโป้งมือครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มากเลย ไม่รู้เจ้าของไปอยู่ตรงไหน โทรให้มาเก็บนะครับ นี่ลูกดิบครับ แต่เจ้าของต้นไม่อยู่แล้ว
ดูหมุนใหญ่กว่า
ทางงุ้นใหญ่นะครับ
มีกระรอกมากินแล้วด้วยนี่
รอยนกรอยกระรอกกินด้วยครับ นี่ลูกใหญ่มากเลยครับ ต้องรอเจ้าของมาก่อนนะ ถึงจะชิมให้ดูว่ารสชาติมันหวาน เอาเจ้าของมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่เหลือ <laughs> ยังไม่กล้าเก็บ
อยากให้มาเก็บเองไง
รอเจ้าของมา เหรอ มาเก็บกับมือใช่ไหม
ใช่
ชิมก่อนได้ไหมพี่
ได้นี่เมื่อวานก็เอาไปกิน
อ๋อ ชิมลูกนี้เนาะ
วันนั้นเราตัดต้นนี้ไปเนาะใช่ไหม
ใช่ผมตัดกิ่งไปชำ
ค่ะ ได้สาม
นี่คือกิ่งขึ้นไป
ครับ
ได้สาม
อืม
ได้3
กิ่ง
อืมอืม
กิ่งนะครับติดด้วยครับ แต่ชิมก่อนนะครับ
อืม
นี่ ลูกนี้ก็แล้วกันนะสวยมากเลย
<laughs>
มันเป็นยางหน่อยนะพี่
ใช่เป็นยางแต่ว่าเออ
แต่ก็
กินได้
อร่อยอ่ะ
มันปลอดสารพิษดูกระรอกกินนะ
มันปลอดสารพิษ
อืม
กินเลยกินแบบนี้แหละ
<laughs>
อืม
แต่มันมีเม็ดอยู่นะผมเคยเพาะงอกอยู่
อืม
เหลือสองต้นที่เพาะเม็ดน่ะ
อืม
เห็นไหมมันมีเม็ดด้วย
อืม
อืม
ปกติมะม่วงหาวมะนาวโห่
จะ
รสชาติมันจะเปรี้ยวนะแต่พันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยมันหวานครับ
หวาน
เพาะเมล็ดก็ได้แต่ก็
ช้า
มันโตช้า เอากิ่งไปชำเนาะมันจะเร็วขึ้นครับ
ใช่ แล้วบอกอุ้ย บอก เดี๋ยว เออมันจะร่วงเลยบอก
ครับ
ให้หลานบอกไม่มีเบอร์ปอ
ผมเอากิ่งมะนาวยักษ์มาฝากตอนทำติดแล้ว แล้วก็ มีส้มซ่ามาฝากด้วยเหลือไม่กี่ลูกแล้วพี่ ต้องรอชุดใหม่ ชุดนี้ไปแจกพักพวกหมดแล้ว พักพวกมาบ้านด้วยแล้วก็แบ่งเข้าไป
อืม
หวาน ปกติกินมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่มันเปรี้ยวจี๊ดเลยนะ
ใช่ใช่
นี่รสชาติหวานนะครับ เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของต้นเก็บให้แล้วหมาไม่กล้าเก็บอะ
อ๋อนี่เราก็ลอกกินนะ
<laughs> กระรอกกิน
ค่ะกระรอกกิน
ไม่เป็นไรเอาใส่ไปพี่เดี๋ยวผมไปเก็บเมล็ดได้ครับ
ไม่ต้องเยอะหรอกเสียดาย
เอาไว้โชว์บ้างพี่
เอาไว้โชว์ไว้โชว์
เดี๋ยวไปฝาก
ว่าจะชวน
ประตูด้วยนะ
พี่สาวมาแต่แกไปหาหมอค่ะวันนี้
เหรอ
ค่ะหมอนัด
ประตูไปหาหมอ
แล้วแกหายดียัง
ก็ ยังอะค่ะแต่คนที่คนป่วยใกล้ออกได้ลงออกโรงพยาบาลแล้วนะคะพี่ ที่วันนั้นเจอกันคุยโล
ครูวิโรจน์ใช่ไหม
เขาเป็นเพื่อนเป็นแค่รุ่นเดียวกับพี่จำลอง
ใช่ค่ะ อืม
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วเสียดายพอแล้วค่ะ
เอางอมงอมงอมไปด้วย
พอแล้วพี่
ไว้คนอื่นด้วย
นี่
อืม
ได้เยอะเลย
พอได้ ชิมนะครับคนอื่นจะได้ชิมครับ
พอได้ชิม ไว้คนอื่นด้วย
ผมได้ถ่ายคลิปด้วย
เออ
ลูกใหญ่ครับ
ลูกชาย
ดูลูกนี้
มันงอม
นี่
โอ
ใหญ่มากครับมะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ
้
ลูกใหญ่รสชาติหวานครับ พอแล้วพี่
อันนี้เอาไปเพาะ
ครับ เอารวมไป ครับรวมไปเลยพี่ขอบคุณมากครับพี่เดียวครับ
โอเค
ครับแค่นี้พอแล้วเยอะเลยครับ
แล้วตัดกิ่งไปไหมล่ะ